การให้เกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยค่ะจะช่วยได้อย่างไร หากโครงสร้างตลาดมันไม่เป็นธรรมซึ่งฟังดูเหมือนจะทันสมัยค่ะแต่แท้จริงแล้วนั้นเป็นเพียงแค่การบอกให้เกษตรกรต้องขยันมากขึ้นนะต้องทำให้มากขึ้นนะเกษตรกรอาจจะผลิตได้มากขึ้นก็จริงค่ะท่านประธานแต่ก็ยังต้องขายข้าวต้องขายมันต้องขายยางพาราต้องขายวัวในราคาที่ไม่สะท้อนกับต้นทุนที่แท้จริงปัญหาที่แท้จริงของเกษตรกรไทยที่ยังคงลำบากที่ยังคงยากจนอยู่ไม่ใช่เพราะทำงานน้อยเกินไปหรือไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะคะ แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างที่แท้จริงค่ะคือถูกกดทับมาอย่างยาวนานเพราะว่าไม่ว่าเกษตรกรจะเพาะปลูกได้มากเท่าไหร่ค่ะก็ยังติดอยู่กับกับดักราคาตลาดโลกที่ผันผวน ซ้ำร้ายไปกว่านั้นค่ะพี่น้องเกษตรกรขยันผลิตมากเท่าไหร่ค่ะก็ยิ่งส่งผล ให้ผลผลิตล้นตลาดราคาพืชผลก็ยิ่งไม่ได้ตามความต้องการเพราะขาดอำนาจต่อรอง แต่จะไม่ปลูกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยปลูกเพราะว่าเคยทำ ไม่ทำนาต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่านี่คืออาชีพไม่ปลูกมันต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยทำโดยที่ผ่านมาค่ะพี่น้องเกษตรกรของไทยค่ะต้องมีชีวิตอยู่กับปัญหาต้นทุนสูงรายได้ต่ำราคาปุ๋ยราคาน้ำมันราคาค่าแรงค่าไฟฟ้าค่าแก๊สสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะมีแต่ขึ้นกับขึ้นแต่ของของเราค่ะที่เราปลูกที่เราเลี้ยงราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาวัวมีแต่ลงกับลงค่ะท่านประธานพี่น้องเกษตรกรยิ่งทำยิ่งทุกข์ค่ะบ้านดิฉันบอกว่ามีแต่แนวค่ะอุกเหลือเกินแล้วค่ะซึ่งดัชนีราคาสินค้าเกษตรกรของไทยค่ะในช่วง5ปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ขยับเลย หากรัฐบาลยังคงมองเกษตรกรเป็นเพียงแค่แรงงานผลิตวัตถุดิบโดยไม่เห็นศักยภาพของพวกเขาในฐานะของผู้สร้างสรรค์มูลค่าดิฉันขอกราบเรียนค่ะท่านประธานว่าประเทศไทยจะไม่มีวันก้าวข้ามกับดักของราคาสินค้าเกษตร ได้เลยค่ะอยากจะขอให้4เดือนเร่งด่วนนี้ค่ะที่ท่านรัฐมนตรีได้หวนกลับคืนสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้ท่านค่ะได้ใช้ช่วงเวลานี้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าหากมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจค่ะเราจะมีหวังแน่นอนขอให้ท่านได้เร่งแก้ไขราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ต้องดีเวอร์วังอลังการก็ได้ค่ะแต่ขอให้ดีขึ้นพอให้พี่น้องของดิฉันได้ลืมตาอ้าปากได้พอกินพออยู่พอใช้